วันนี้ครับเราก็กลับมาดูเกม TABS เกมต่อเดียวจามเนี่ยนะครับในวันนี้ดิเราได้มาทำการจัดสิบอันดับตัวละครกันอีกแล้วนะครับของทุกๆเดือนนะฮะซึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนของเดือนมกรานะฮะอ่ะเราก็ต้องบอกข้อสำคัญในการจัดสิบอันดับของช่องผมเลยนะครับก็คือหนึ่งตัวละครทุกตัวนะครับนะจะต้องมาจาก patch สิบสองเท่านั้นนะครับจะไม่ได้อยู่ใน patch สิบสามพวกเอ่อพวกตัวตัวที่ผมสร้างพวกนี้จะไม่เอาจัดอันดับนะครับเพราะกันมันก็ถือว่าโกงใช่ไหมล่ะตัวที่ผมสร้างเอามาจัดอันดับได้ไงล่ะบ้าบอนะครับนะส่วนที่สองก็คือผมจะไม่เอาจอมมารมาจัดอันดับนะครับนะเพราะว่ามันไม่อยู่ใน rank นะครับผมไม่อยากให้มันมาอยู่นะครับนะส่วนอันที่สามก็คือผมจะไม่เอาพวกเอ่อ unit อมตะนะครับนะมาจัดอันดับด้วยเช่นนางฟ้าเทพเอ่อไลท์นะครับนะไม่ใช่ไลท์อีกตัวที่มันตัวสีส้มนะเป็นไลท์อีกตัวหนึ่งแหละเออถ้าท่านผู้ชมดูช่องผมบ่อยก็น่าจะรู้นะครับว่าหมายถึงตัวไหนซึ่งคลิปจัดสิบอันดับเนี่ยเราจะลงทุกๆสิ้นเดือนนะครับของเดือนนั้นๆนะเช่นสมมติเราเล่นเดือนมกราผมก็ลงปลายเดือนมกราไม่แน่ก็วันที่หนึ่งของเดือนถัดไปเลยนะฮะและการจัดสิบอันดับของเรานะครับผมก็จะเอาแต่พวกตัวที่ผมเล่นในเดือนนั้นๆนะครับนะมาจัดนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ผมเล่นทุกตัวแล้วมาจัดอันดับมันก็ดูเหมือนไม่จัดอันดับของเดือนนั้นงงไหมถ้าคุณอยากเห็นการจัดอันดับของทุกตัวคุณต้องไปดูนะครับรายปีนะครับนะการจัดอันดับเออปี สองพันยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยจากที่ผมเคยเล่นไปในช่วงคริสต์มาสนะครับกลับไปดูกันได้นะเออว่าตัวไหนติดอันดับเอ่อตัวที่โหดที่สุดอะไรอย่างงี้นะฮะ เอาล่ะผมว่าเราไปเริ่มดูกับอันดับที่สิบของเดือนมกราเลยครับตัวที่โหดที่สุดจะเป็นตัวอะไรไปไปดูกัน อ่าเอาละครับเปิดฉากมาที่อันดับที่สิบของเรานะก็คือ Aokiji นะครับโอ้โหติดสิบอันดับตัวที่โหดที่สุดของเดือนมกราด้วยว่ะนะครับแล้วซึ่งพี่แกเป็นหนึ่งตัวละครใน อ่าวันพีซหนึ่งในตัวละครวันพีซนะครับนะเป็นตัวร้ายหรือตัวดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็บอกเลยว่าพลังมันโคตรเจ๋งนะฮะซึ่งพลังของพี่แกในตามการ์ตูนอนิเมะของวันพีซเนี่ยคือพี่แกปล่อยน้ำแข็งใช่ไหมนะครับนะแต่ในนี้ก็คืออืมนี่ไงเป็นอย่างนี้ไงนะครับนะปล่อยหินงอกหินย้อยออกมานะครับโอ้โหตายพวกเราโอ้โหไอ้พวกข่อยทั้งหลายนะครับ <laughs> ปิวกระเด็นเลยนะครับได้เห็นได้ชัดนะครับมันตีระยะทางไกลนะครับแล้วก็เสกหินงอกหินย้อยออกมาพื้นแบบตุ้มนะครับนะในเกม TABS นะในเกม TABS เออแต่ถ้าเป็นในวันพีซนี่น่าจะปล่อยน้ำแข็งได้นะครับสำหรับตัว Aokiji นะครับ แล้วตัวต่อมาอันดับที่เก้าของเรานะครับนั่นก็คือสปีดโซนิกจากการ์ตูนอนิเมะวันพันแมนนะครับนะซึ่งบอกเลยตัวละครตัวนี้เป็นนินจา มีความเร็วระดับเสียงเลยก็ว่านะครับบอกเลยว่าโคตรเร็วนะครับนะเออแล้วก็เป็นตัวศัตรูตัวฉกาจของเออไซตามะเลยก็ว่าได้นะไซตามะไม่ได้มองว่าไอ้นี่มันเป็นแบบว่าตัวร้ายสุดๆของมันหรอกนะเพราะว่ามัน <laughs> มันชนะได้อย่างสบายอยู่แล้วแต่สำหรับ บักหานี่นะครับนะบักสปีดโซนิกคือแบบว่าให้ไซตามะเป็นอันดับที่หนึ่งในการแบบว่าหมายหัวไว้เลยนะครับถึงแม้มันจะแพ้บ่อยๆกับไซตามะเจอทีไรแม่งแพ้ทุกทีนะครับนะ <laughs> เออนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่านะครับว่าพี่แกจะเก่งขนาดไหนนะครับในอันดับที่เก้าของเราในเดือนมกรานี้ เอาละผมให้มันสู้กับกองทัพโชกุนเลยนะครับนะเอาละมาดูกันโอ้โหพุ่งไปนี่เออซึ่งบอกเลยว่านะครับ Speed Sonic คราวนี้นะครับไม่เหมือนกับเออตัวที่ผมเล่น cast ไปนะครับแต่ตัวนี้โดนอัปเดตขึ้นมานะครับนะเป็น mod นะนี่โดนดาวกระจายไป โอ้โหปัดเป้ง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 โอ้โหโชกุนถึงกับงงเฮ้ยกระโดดข้ามหัวเราไปได้ไงวะเฮ้ย โอ้โหฟันแล้วฟันอีกนี่โยนไปปุ่มปุ่มโชกุนบอกก็กระปัดได้เหมือนกันต้าไวเหมือนกันแต่ก็จะบอกว่าไหวไม่พอนี่โอ้โหดูมันเก่งดิวุ้ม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  ผมบอกเลยตัวอัปเดตนี่โคตรโหดนะครับนะ นี่ฮ่อเป็นไงล่ะฮ่อตกลงมาตามฟ้าเลยนะครับนะฮ่ออ่านะครับนะก็อย่างได้เห็นนะครับนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับไม่ได้ติดอันดับขั้นสูงระดับไหนเลยนะฮะนะเป็นพวก unit ขั้นต่ำนะครับพวกนี้ อ่าแล้วตัวละครตัวต่อมานะครับอันดับที่แปดของเรานั่นก็คือซุปเปอร์ขี้เมานะครับนะเออซึ่งเป็นตัวละครตัวเอ่อแรกนะครับของเผ่าคนขี้เมาทั้งหลายนะครับที่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่กับเขาบ้างนะครับซึ่งพี่แกก็สามารถบินได้ตีระยะทางไกลนะครับนะเออและพี่แกนี่ก็อยู่ในระดับขั้นกลางระดับสามเลยนะครับนะเกือบถึงขั้นสูงแล้วแต่ไม่ถึงขั้นสูงนะครับนะ อ่ะเอาละมาดูกันนะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับสำหรับซุปเปอร์คีเบลเอาละนี่ครับช้าแล้วนะครับนะเออมันจะปล่อยพลังอ้วกใส่นะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับโอ้โหถอปัดได้นี่โยนไปใส่ม้าเออมาบอกเอออยากอ้วกแล้วครับหัวหน้าโอ้โหโดนไปดิตุ้ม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 ดิดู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 ดินี่โอ้โหโดนพลังของนี่โอ้โหดูดิดีดิตายเรียบร้อยนะครับเผ่าเลกาซี่นะครับนะบางส่วนตายหมดเลยนะฮะแล้วอีกอย่างนะครับว่าพี่แกก็สามารถสู้โซ่แห่งความตายได้ด้วยนะครับนะดูดิดูดิโซ่ของความตายบอกโอ้โหมันเอ้ยโอ้โหกูโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยปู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 แต่ก็ไม่ได้พลังแรงเท่าไหร่นะครับที่จะทำให้สู้ความตายแบบว่าตายภายในครั้งเดียวแต่ก็ก็ถือว่าสุดแล้วอะสำหรับเออเผ่าคนขี้เมาที่มีดีได้ขนาดนี้นะครับนะเออได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่กับเขาบ้างนะครับนะเออแล้วก็ติดอันดับที่แปดด้วยนะครับของเดือนนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวเก่งเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับของเดือนนี้ถ้านะฮะ อ่าแล้วตัวต่อมานะครับอันดับที่เจ็ดของเรานะครับนั่นก็คือเทวดานะครับนะไม่ใช่ซูดร่างสองนะบอกน้องๆทุกคนก่อนนะครับว่าซูดก็อีกตัวหนึ่งเทวดาก็อีกตัวหนึ่งอันนี้คือผมแต่งตั้งให้เป็นเทวดาถึงแม้มันจะดูเหมือนซูดก็ตามนะครับนะผมให้มันเป็นเทวดากูคือเทวดาไอ้สัสนะครับนะซึ่งเทวดาความสามารถของพี่แกเนี่ยเห็นไหมพลังแคนโดที่แกถืออยู่เนี่ยจะสามารถพาทุกตัวไปแดนชำระบาปนะครับนะเออเพื่อทำการแบบว่าก่อนที่จะลงนรกแล้วดูว่าไอ้พวกนี้มันจะไปไหนนะครับไปสวรรค์หรือว่าไปนรกนะครับนะต้องผ่านแดนชำระบาปหรือแดนสารภาพบาปก่อนนะครับซึ่งเทวดามีหน้าที่ทำอย่างนั้นนะครับนะไม่สามารถฆ่าใครได้นะครับแต่จะพาไปแดนชำระบาปหรือว่าแดนสารภาพบาปนั่นเองนะฮะแต่ถ้าใครสนใจอยากดูแดนชำระบาปว่าแดนชำระบาปเป็นยังไงก็ไปดูได้นะครับในคลิปเทวดานี้นะฮะซึ่งพี่แกนะครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆว่านักรบของพวกเทพเจ้าอะไรประมาณนั้นนะครับนะเออเป็นคนแบบคนทำหน้าที่แทนพระเจ้าอ่ะเออประมาณแบบเนี่ยเหมือนคนส่งของเหมือนคนทำหน้าที่เล็กๆจิบจ้อยๆให้พระเจ้านะครับนะเออประมาณนั้นนักรบพระเจ้าประมาณนั้นอ่ะเออเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันทำอะไรได้นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับความสามารถมันจะพาไปแดนชำระบาปพี่โตเออสีมาสมาตันเตอโอ้โหหลบได้เออเอาดิเออใครปัดลูกแคนโดได้ก็จะดีไปนะครับแต่ก็บอกเลยอุ้งปัดได้แค่แป๊บเดียวเรียบร้อยนะครับหายไปหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือแต่ดาบทิ้งเอาไว้นะครับบักนั่นไปแดนชำระสารภาพบาปแล้วนะครับนะนี่นี่นี่เอาดิเออเอาสิมาเนี่ยใครอยากโดนมั่งใครอยากโดนมั่งใครอยากโดนมั่งแต่บอกเลยนะครับเทวดาก็ไม่ได้เป็นพวกที่เก่งนะครับนะไม่ได้เป็นพวกอืดอืดเก่งหรืออะไรนะครับแต่เออมันมีพลังของพระเจ้าอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะสามารถพูดได้ง่ายก็คือพระเจ้าได้ให้พลังมันไว้นิดนึงเพื่อเอาพวกนี้ไปส่งแดนชำระบาปนะครับนี่นี่ดูสิดูสิโดนโดนโดนโอ้โหเดี๋ยวอ้าวอ้าวตายหนึ่งอ้าวอ้าวอันนี้คือฆ่ากันเองนะครับนะ <laughs> ไอ้พวกที่นอนตายคือฆ่ากันเองนะครับไม่ใช่ฝีมือเทวดานะครับเพราะว่าเทวดานี่ฆ่าใครไม่ได้นะครับนะเออเพราะว่าพระเจ้าเอ้าตายไอ้แซ่บนะครับแม่ง <laughs> ศึกพาหลอดกลับบ้านไปไม่ได้นะครับนะบางครั้งมันก็ไม่ติดบางครั้งมันก็พาไปแดนชำระบาปไม่ได้ครับไอ้เทวดาเนี่ย อ่าเอารับแล้วต่อมาอันดับที่หกของเรานั่นก็คือบาทหลวงจากนรกนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าตอนแรกมันก็คือบาทหลวงปกตินะครับที่เราเคยเห็นกันที่มันฮิวคนอื่นนะครับนะแต่คราวนี้นะครับมันเอ่อโดนสาปจาก lucifer นะครับแล้วก็ได้อาวุธจาก lucifer ตอนนี้โดนความมืดครอบงำดูดิตาแม่งเป็นสีดำแล้วนะครับนะแล้วก็เออมาดูกันนะครับว่ามันจะเจ๋งและแน่สักแค่ไหนนะครับสำหรับเอ่อตัวอันดับที่หกของเราและเป็น unit ขั้นสูงระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะไปไปดูกัน อ่ะผมจะให้มันสู้กับนารูโตะนะครับที่เป็นขั้นสูงระดับสามกันเลยทีเดียวนะครับมาดูกันนะครับนะว่ามันจะโหดขนาดไหนได้อาวุธของ lucifer ไปนะครับ ตาย <laughs> ครั้งเดียวนะครับนะมัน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 คืออาวุธที่โคตรแรงเลยก็ว่าได้นะครับที่โอ้โหไอ้บาทหลวงมันได้มานะฮะครั้งเดียวนะครับ unit ขั้นสูงทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับตายนะครับนะที่ได้โดนอาวุธตัวนี้นะครับแต่ถ้าถามถึงความสามารถของไอ้หมอนี่แล้วเนี่ย ไม่มีอะไรดีนะครับเป็นแค่คนธรรมดาที่ถืออาวุธ แค่นั้นนะฮะโดนต่อย สองสาม ทีก็ตายแล้วเนี่ยแต่ถ้าสมมติคุณให้มันเจอกับตัวซูเปอร์ชาวนาดูเนี่ยที่เป็นขั้นสูงระดับสองนี่วิ่งเร็วๆเนี่ยเหาะไปนี่แป๊บเดียวมันก็ตายละเห็นไหม นะครับนะ เออเรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วตัวต่อมาอันดับที่ห้าของเราจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับตะกี้ก็เจอลูกน้องมาแล้วอันดับที่หกนะครับอันดับที่ห้าของมันก็ต้องเป็นบอสมันดีนะครับนะบัก lucifer นะครับแต่ตอนนี้ยังเป็นร่างแพะร่างที่ออกมาจากนรกใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นพลังของมันจะโดน buff ไปเยอะนะครับนะและสิ่งข้อมูลที่ผมพูดมาก็เป็นข้อมูลที่แต่งมาทั้งหมดนะครับ <laughs> อย่าไปคิดอะไรมากซึ่งพี่ lucifer นี่ก็อยู่ในขั้นสูงระดับสองแต่ที่จริงอาจจะเป็นอยู่ขั้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าเอาเข้าจริงๆถ้ามันไปเจอกับลูกน้องมันก่อนหน้านี้ไอ้ลูกน้องอันดับที่หกอ่ะก็แพ้นะครับนะเออแต่มันก็ตีเร็วอยู่เหมือนกันนะครับไอ้ lucifer เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่ามันจะโหดและแน่สักแค่ไหนนะฮะ อ่ะเอาละมาดูกันนะครับระดับลูกพระเจ้านะครับเจอกับโอ้โห ยอย่ามาโทษนะครับอย่ามาโทษบอกโอ้เอาละท่านเราไม่ได้เจอท่านนานแล้วเฮ้อท่านขึ้นมาได้ไงนี่จากนรกนะครับข้ามานี่เพื่อล้างแค้นท่านพ่อข้ายังไงล่ะนี่โอ้โหโดนไปดิโดนไปดิฟุกๆมันอาจจะตายเองก็ได้นะครับนะเฮ้ยยังไม่ตายว่ะยังไม่ตายว่ะเออเอานี่กูเป็น lucifer แล้วนี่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 โอ้โหตายซะนี่เรียบร้อยนะฮะ เออ เนี่ยแต่ถ้าสมมติให้มันเจอกับซุปเปอร์ชาวนาผมบอกเลย lucifer มันตายนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้พลังเต็มมันนะครับนะพลังมันอยู่ในนรกหมดอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้อยู่บนโลกนะครับนี่ตายเรียบร้อยแอะ lucifer กูเหมือนหมาเออกูไม่ได้ขึ้นมาบนโลกมาห้าร้อยปีแล้วแม่งเอ้ยพลังกูโดน buff ไปหมดเลยนะครับนะตอนนี้โดนซุปเปอร์ชาวนาชนครั้งเดียวตายเลยนะครับนะเออ เออแล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับมันเป็นเจ้านายของพวกเออมารทั้งสิบด้วยนะครับนะถ้าคนสงสัยว่าเอ้ยพี่มารมันคือตัวอะไรวะไปดูกันได้นะครับผมเล่นแล้วครับมารทั้งสิบนะครับพิมพ์ไปมารทั้งสิบเกม TABS นะครับนะจะเจอพวกสิบตัวนี้เลยนะฮะนะที่ผมเล่นเอาไว้นะครับเป็นลูกเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของ lucifer นะครับซึ่ง lucifer ก็ผมบอกเลยว่ามันสู้สัตว์เลี้ยงมันไม่ได้สักตัวหรอกเนี่ย <laughs> นะครับพอขึ้นมาบนโลกแต่ถ้ามันลงไปนรกแล้วน่าดูนะครับผมบอกเลย เนี่ยมาดูนะครับมาดู lucifer โดนสัตว์เลี้ยงตัวเองปู้ยี่ปู้ยำนะครับสิบตัวเออเออเออเพราะว่าเนี่ยผมไม่อยากให้จัดไงเนี่ยผมบอกเหตุผลแล้วไงเนี่ยที่ไม่อยากให้จอมมารมันจัดด้วยเนี่ยเพราะว่ามันโกงนะครับพวกจอมมารเนี่ยนะครับมันโคตรจะโกงเลยดูดิพลังหยุดเวลาดู lucifer ทำอะไรได้นะครับนะเออดูดิ <laughs> นี่สัตว์เลี้ยง lucifer แล้วเว้ยนะครับโอ้โห lucifer นะครับได้มอบพลังให้กับพวกนี้นะครับตอนที่ยังแข็งแกร่งอยู่ครับแต่ตอนนี้มาอยู่บนโลกนะครับอ่อนแอสุดๆดูดิบล็อกคารี่มารบล็อกคารี่นะครับ <laughs> เครื่องกูแหลกแล้วนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามันทุกตัวกำลังรุมมันอยู่แต่มันก็ยังไม่ตายสักทีนะครับนะเพราะว่ามันมาจากพลังของตัวเองหรือเปล่านะครับก็เป็นไปได้นะแต่ตอนนี้เครื่องกูแหลกแล้วไม่เล่นแล้ว แล้วตัวต่อมาก็มาถึงอันดับที่สี่ของเราแล้วนะครับนั่นก็คือ Cosmic King นะครับนะเออผู้ที่ได้พลังจากโอหลวงพ่อข่อยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเกิดแพ้ศึกขึ้นนะครับไปดู story ได้นะพิมพ์ไป Cosmic King เออพระราชาที่ได้พลังเออพลังหลวงพ่อข่อยนะครับกำลังจะแพ้ศึกนะครับแล้วก็อวยพรเออให้หลวงพ่อข่อยช่วยข้าทีปุ๊บหลวงพ่อข่อยก็ตุ้มนะครับนะเออเสกให้พระราชากลายเป็นตัวนี้เลยนะครับนะซึ่งเดี๋ยวจะมาดูดีกว่าว่าพลังของพี่แกทำอะไรได้นะครับ เนี่ยพลังของพี่แกจะโกงหน่อยนะครับพี่แกจะมีพลังเหมือนอันนี้นะครับนะเหมือนซุปเปอร์ชาวนาแต่จะไม่มีไอเส้นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกตรงมืออะไม่มีนะครับนะเออนี่คือพลังของหลวงพ่อข่อยนี่ชนไปเดี๋ยวโอ้โหหลอดเล็กเค้นกูตายดีดีแล้วก็ได้เปรียบตรงที่ว่ามันต่างจากเอ่อซุปเปอร์ชาวนาหน่อยนะครับเพราะว่าคราวนี้มันสามารถแยกได้เหมือนมังกี้นะครับนะเออแต่เออประสานงานได้ทั้งสองตัวเหมือนกันนะครับดูดิโคตรโกงนะครับนะมันเลยติดอันดับขั้นสูงระดับสองได้เลยแต่ถ้าสมมติมันไปเจอกับซุปเปอร์ชาวนาก็จะค่อนข้างสูสีหน่อยนะครับนะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นขั้นสูงระดับสองและซุปเปอร์ชาวนานะครับนะเออนี่นี่นี่โอ้โหโดนระเบิดไปดินะครับนะโอ้โหโอ้โหนี่เนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะครับนะเออดูดิมองแทบไม่ทันแม่งอย่างกับโกคูสู้กันนะครับนะโงกุนปัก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 โอ้โหดูดิดูดินี่นี่คือความได้เปรียบนะครับดูดิมันแยกร่างออกมาสามตัวนะครับนะออกมาต่อยสู้นะครับส่วนซุปเปอร์ชาวนาก็จะมีมือของเอ่อปอบผีฟ้าช่วยเหมือนกันดูดิดูดิดูดิโอ้โห combo เขาเรียกว่า combo แยกร่างออกมา combo ซึ่งแม่งโคตรได้เปรียบมันเอาตัวแยกร่างออกมานะครับแล้วก็ตีได้เหมือนกันหมดทั้งสี่ห้าตัวทั้งสามสี่ตัวดูดิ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 มันสูสีมากเลยนะครับคู่นี้นี่เนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะตายก่อนนะครับดูดิดูดิมีกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหคราวนี้แม่งมีสี่ตัวดูดิดูภาพช้างนะครับ ดูดิดูดิคุณบอกเลยนะครับว่ายิ่งนานยิ่งได้เปรียบนะครับไอ้ Cosmic King เนี่ยครับมันเสกออกมาเรื่อยๆนะครับนะดูพลังหลวงพ่อข่อยแม่งได้เปรียบขนาดไหนนะครับนะแยกตัวแยกร่างออกมาสู้นะครับนะดูดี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 ถ้าเป็นแบบ skill แบบ monkey ยังพอว่านะครับเฮ้ยเห็นไหมนะครับบางครั้งก็เอ่อปอบผีฟ้าซุปเปอร์ปอบผีฟ้าก็ชนะนะครับนะเออ แล้วตัวต่อมานะครับอันดับที่สามของเรานั้นก็คือ Error นะครับนะคือความผิดพลาดของเกมนั่นเองนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าพี่แกทำอะไรได้งั้นหรอทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากต่อยเฉยๆนะครับมันก็คือความ error ของเกมคุณเคยเล่นไหมล่ะเล่นไปเล่นมาปุ๊บอยู่ดีแม่ง unit แม่งตัวดำนะครับนะเออและไอ้พวกนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละก็เกิดจากความผิดพลาดแต่มันเป็นความผิดพลาดที่มาจาก bot นะครับนะซึ่งเขาเสริมพลังให้ตัวมันแบบว่า เอออยู่ในขั้นสูงระดับสามเลยก็ว่าได้นะครับนะเออนะครับซึ่งผมจัดเอาไว้แล้วแหละนะครับนะดูมันต่อยกับคนอื่นมันสามารถชนะได้อย่างสบายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพี่แกมันสามารถชนะตัวโหดได้กี่ตัว นี่เอาละผมจะให้มันทดลองกับจอมโจรขี้บาปดูนะครับเนี่ยเอาละมาดูเลยนะครับจอมโจรขี้บาปผมบอกเลยว่าเป็นอยู่ในขั้นสูงระดับหนึ่งเลยก็ได้นะครับผมแต่งตั้งให้มันใหม่ละนะครับคนโดนอัพเก็บนี่นี่นี่โอ้โหจอมโจรขี้บาปใส่แหลกใส่แหลกนี่โดนต่อยครั้งเดียว ไปหวันอุ้ยยังมาได้อยู่นี่ไงตายจริงนะครับนะนะครับซึ่งความสามารถมันก็แค่ต่อยเป็น unit ธรรมดาแต่ก็คือมันมันไม่ใช่ unit ธรรมดานะครับมันคือความผิดพลาดของเกมแต่มันโคตรโหดเนี่ยไม่ว่าคุณจะตัวใหญ่ตัวอ้วนขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่ามันต่อยคุณครั้งเดียวตุ้มนั่นไงเออ แม่งไอ้ จุ๋มเรียบร้อยนะครับจมน้ำนะครับนะเนี่ยหมัดแรงอย่างกับไซตามะแต่ไซตามะน่าจะต่อยแรงกว่านะผมว่าอ่ะแต่ถ้ามันเจอไซตามะนะครับผมบอกเลยว่าไซตามะน่าจะเก่งกว่านะครับเพราะไซตามะมีทักษะหลบปัดเออแล้วก็แบบว่าหลีกตัวได้เร็วนะครับนะส่วน Error เนี่ยแม่งต่อยเป็นอย่างเดียวนะครับเอาละชาร์จ Error วุ้มมาตรงตุ้มปล่อยใส่ไข่วะไซตามะบอกมึงต่อยใส่ไข่ดูดิต่อยรัวนะครับต่อยไม่รู้เรื่องแล้วครับ Error ไซตามะบอกนี่กูเป็นคนเดี๋ยวจะปะตุยโอ้โหใส่แรงนะครับมาไซตามะกูตายนะครับผมก็บอกเลยครับมันเป็นขั้นสูงระดับสามเหมือนกันนะคะนะเพราะฉะนั้นโอกาสจะพลาดหรือโอกาสจะแพ้มันก็ห้าสิบ ห้าสิบนะฮะ อ่าเอาละคราวนี้มาถึงอันดับที่สองของเราแล้วนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าตัวนี้นะครับเห็นเป็นโครงกระดูกคุณว่าตัวอะไรนะครับจำได้กันหรือเปล่าน้องๆทุกคนนะครับนั่นก็คือ Black Flash นะครับโอ้โหซึ่งเป็น unit ระดับพระเจ้าระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับนะโอ้โห โคตรโหดนะครับนะผมบอกเลยนะครับเป็นตัวไหนที่เป็น unit ระดับพระเจ้าผมบอกเลยทุกตัวจะไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะครับจะมีความสามารถที่แบบ คุณคุณอึ้งตะลึงตลอดนะครับนะเออเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่านะครับว่าระดับพระเจ้าระดับหนึ่งเนี่ยขนาดเนี้ยจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับ Black Flash นะครับนะ เอาล่ะผมจะให้มันเจอกับไซตามะปุ่ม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 ปล่อยสายฟ้าดูดิดูดิเรียกมาว่า Black Flash นะครับนะคำว่า Black Flash คือมันเร็วครับความมืดครับความมืดของวุบโอ้โหไซตามะบอกเฮ้อกูก็ธรรมดาซะที่ไหนละเอาเครื่องกูแรกเดี๋ยวก่อนไม่ไม่ ปุ๊บโอ้โหไซตามะก็หลบนะครับนะส่วน Black Flash นี่ไงถ้าโดนมึงก็ตายกูบอกเลยถ้าโดนมึงก็ตายนะครับมันเป็น unit ระดับพระเจ้าเลยนะเฟ้ย อ่าจากที่พูดมาจากที่คุณเห็นนะครับฆ่าซาตามะได้อย่างสบายนะครับผมก็บอกเลยว่าถ้ามันเจอกับ unit ระดับพระเจ้าเหมือนกันนี่อย่างกับพี่ไร้ของเรานะครับที่ยังขวางทางมันอยู่ไม่ให้มันเป็นเอ่ออันดับที่หนึ่งของขั้นพระเจ้าระดับหนึ่งได้ก็นี่แหละพี่ไร้ของเรานะครับคอยขัดขวางมันอยู่นะครับนะมาดูกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงเอาละ นี่ไงตายนะครับแป๊บเดียวส่วนพี่ไร้ก็โดนพลังของ Black Flash เหมือนกันนะครับต่างคนต่างตายแต่ก็ขอบอกเลยว่าบัก Black Flash ตายก่อนนะครับนะตะกี้เห็นได้ชัดเจนใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันใช่ไหมว่ามันตายก่อน อ่ะเอาละมาดูกันใหม่ ปล่อยไปแล้วปุ่มเห็นไหมมันตายก่อนนะครับนะ ตายก่อนก่อนที่สายฟ้าจะมานะครับแล้วสายฟ้าก็จะมาที่หลังนี่ตุ่ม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 โอ้โหตายตามนะครับเออ เอาละครับแล้วตัวสุดท้ายของเราจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือพี่ Slender Man มาสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้นะครับนะเออเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานแล้วมันก็มาเลยนะครับนะติดอันดับเป็นอันดับที่หนึ่งของเดือนไปเลยนะครับนะทุกคนก็น่าจะรู้จักกับ Slender Man ดีเนาะผมไม่อยากพูดในเรื่องมันมากมายนะครับแต่ก็บอกเลยว่าในเกม TABS พี่แกเนี่ยโหดที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับนะณตอนนี้เพราะว่าพี่แกนี่ผมแต่งตั้งให้มันเป็นอยู่ในขั้นพระเจ้าระดับสามนะครับโหดที่สุดของเกมโหดกว่าธานอสธานอสอยู่อยู่ในขั้นพระเจ้าระดับสองแต่ Slender Man คือขั้นสามแล้วนะครับนะเออระดับพระเจ้าขั้นสามนะครับนะโอ้โหซึ่งก็บอกเลยว่านะครับไม่มีตัวอะไรเทียบเทียมมันได้เลยครับตัวเหนือธรรมชาติตัวนี้ อ่ะเอาล่ะผมจะให้คุณดูความโหดของ Slender Man ตัวนี้นะครับนะนี่สู้กับพวกโอ้โหยักษ์เผ่านางฟ้าเอาดิเออนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าไอ้พวกนี้เป็นตัว ยักษ์ที่อึดที่สุดของเกม คือแบบว่าเอาขั้นสูงระดับหนึ่งอะรุมตีพวกมันตัวเดียวอะตัวเดียวนะพวกมันอะพวกมันแบบว่าขั้นสูงอะขั้นสูงระดับหนึ่งอะพวกมันอะพวกขั้นสูงระดับหนึ่งอะรุมตีมันตัวเดียวอะผมบอกเลยยังใช้เวลานานมากนะนะครับนะแต่สำหรับ Slender Man เป็นเรื่องที่จิ๊บจอยมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะมาดูกันนะครับปะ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 คุณนับได้ไหม ถึงสองวิป่ะ <laughs> ถึงสองวิป่ะเออผมให้คุณจับเวลาเลยเอา ลอกกอกลับไปคลิปไปดูเลยเอา ถึงสองวิไหมนะครับนะ เออนะครับแป๊บเดียวตายนะครับนะโอ้โห ผมบอกง่ายๆเลยขนาดขั้นสามอ่ะขนาดขั้นสามอ่ะพากันลุมต่อยพวกนี้ยังใช้เวลาประมาณเกือบสองนาทีได้กว่าจะตายหมดอ่ะนะเออแต่สำหรับ Slender Man สองวินะครับ <laughs> เออนะฮะเออเพราะฉะนั้นผมเลยแบบให้มันแต่งตั้งโอ้โหมาสดๆร้อนๆแล้วก็เป็นแบบ เป็นที่หนึ่งได้เลยอ่ะเออนะครับนะ อ่ะสำหรับ Slender Man นะครับผมก็ไม่อยากเออเล่นอะไรมากนะครับเพราะว่าเออผมก็เล่นจากตัว Slender Man ไปเยอะแล้วนะครับนะถ้าใครอยากไปดูเพิ่มเติมว่ามันสู้กับตัวอื่นเป็นยังไงเนี่ยไปดูคลิป Slender Man ที่ผมเล่นกับ Slender Man ได้นะครับนะเออผมจะทิ้งลิงก์ทุกตัวไว้ใต้คลิปหมดแหละนะฮะ โอเคนะสำหรับวันนี้ในการจัดสิบอันดับตัวละครนะครับนะก็ของเดือนมกราตัวที่โหดที่สุดก็จบไปแค่นี้แหละนะครับถ้าท่านผู้ชมกดชอบก็กดไลค์กด subscribe กดตัวแล้วก็บอกกูจะพูดทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวกูก็พูดอีกท้ายคลิป บ้าบอจริงๆเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับนะ